ส่วนตรงนี้นะคะที่มาก็จะเป็น อันที่ปาเคยมาเมื่อปีที่แล้วนะ เดี๋ยวปาจะถ่ายให้ดูว่า มีต้นอะไรที่ใหม่ๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปนี้เลยค่ะ จุดแรกที่มาดูนะคะก็จะเป็นที่เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเพาะใส่ถาดรู แล้วก็ถาดรองน้ำ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็รัดไว้นะคะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ง่ายแล้วก็ได้ผลนะคะ มันจะคล้ายๆที่เราผูกใส่ถุงแหละ แค่เราเปลี่ยนภาชนะใส่ให้เป็นถาดที่ใหญ่ขึ้น เพาะได้จำนวนมากขึ้นนะคะ นี่ ถ้าความชื้นเหมาะสมไอน้ำมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ นี่ แต่ถ้า มีบางคนถามปาว่าที่ไอน้ำมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็อาจจะเพราะว่าความชื้นเราน้อยไป หรือว่าเราแบบไม่ได้โดนแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องกลัวตะไคร่ขึ้นนะคะ เพราะส่วนมากมันก็ขึ้นอยู่แล้วแหละ แต่มันไม่ได้ทำอันตรายกับต้นไม้เรานะคะ จะให้ดูบรรยากาศต้นไม้คร่าวๆนะคะ จะให้ดูแบบช้าๆนะ ทุกคนจะได้ไม่เวียนหัวกันนะคะ มีแมงป่องด้วยพี่บุญ อุ้ยต้นนี้สวยค่ะ นี่ที่นิ้วปาชี้ สวนนะคะ พี่พงษ์แจ้งว่าเปิดตอนเช้านะคะ ก็ 9 โมงถึงเที่ยงนะคะ สามารถ search ได้ตาม Google Map นะคะ ว่าสวนคุณพงษ์สระบุรีก็ได้ สวนคุณพงษ์หินกองก็ได้นะคะ ก็จะมาถูกค่ะ โรงเรือนจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราต้องพาไปดูให้ครบๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เพาะเมล็ดนะคะ ถ้าสมมติว่าบ้านใครที่เหมือนกับว่าแสงเยอะไปนะคะ หลังคาเราสมมติว่าเราคลุมสแลน50ไว้แล้วเนาะ แต่แสงมันรู้สึกว่าเยอะไปเนี่ย เราสามารถใช้วิธีแบบนี้ได้ คือการเอาสแลนมาทับอีกชั้นหนึ่งได้นะคะ ถ้าเขางอกมาได้สัก 2-3 อาทิตย์แล้วเราก็ค่อยเอาออกได้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีวิธีหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก ยิมโนด่างนะคะ นี่ ต่างๆนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ต้นนี้ก็น่ารักดี อันนี้ก็จะเป็นพวกยิมโนนะคะ ต้นใหญ่ๆ ยิมโนด่างนะ ก็มีหลายแบบหลายชื่อนะคะ ให้ดูคร่าวๆ อันนี้น่าจะเป็นเลกอนด่างนะคะ เลกอนเนสซีไอ ต้นนี้น่าจะเป็น LB Hybrid นะคะ สวยดีเหมือนกัน ต้นนี้สวย พี่บูล ผิวสวยดิ ผิวสวยมากเลย คาปุตด่าง
เป็นเหลืองล้วน
นะคะ เอาไปหั่นกราฟได้อยู่นะคะ พวกคาปุต โอบีกอเนียกีบกระทง หลายคนไม่เคยเห็นต้นใหญ่นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นซีเปียนะคะ อันนี้ โลโฟคิสตาต้า โห อันนี้ใหญ่มาก ให้เทียบกับมือ อันนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า ใครชอบนะคะ เกล็ดปลาใหญ่มาก เลี้ยงใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะพี่บูล น้ำเยอะ หล่อน้ำไว้ เนี่ยนะคะ ไม้กราฟที่ปาเคยบอกอะ คือหล่อน้ำไว้อย่างเงี้ยได้ เขาก็จะดูดขึ้นไป ต้นมันก็จะโตไว หัวมันก็จะโตไวนะคะ อันนี้เรนโบว์คิด อันนี้คือโคตรเรนโบว์นะคะ ใหญ่มาก โอบีด่าง ถ้าใครชอบไม้หลากหลายสายพันธุ์หวังว่าที่นี่นี่น่าจะตอบโจทย์มากนะคะ น่าจะชอบกันเลยแหละ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทัวร์กันนะคะ เสียงเบาขออภัยนะคะ เพราะว่า ลืมเอาตัวต่อไมค์มา
ไม่ได้ตั้งหลัก
ฮะ
มาแบบไม่ได้ตั้งหลัก
มาแบบว่า
ปุ๊บออกเลย
วันนี้เป็นวันหยุดเนอะปิดร้านปุ๊บมาเลย ปิดร้านครึ่งวันด้วย
เดี๋ยวก็กลับ
ใจวอนอยากเที่ยวนะคะ
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
จะเป็นแบบออนทัวร์แล้วกันเนาะเราพาเดินดูนะคะ ลงในคลิปที่แล้ว ปีที่แล้วนู่นปาเคยมาถ่ายแล้วเนาะ โอ้โหต้นนี้สวยพี่บูน เป็นยิมโนคริสนะคะคริสตาต้า บ้านเราก็มีแต่ว่าไม่ได้กราฟ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวนี้ชอบไม้อะไรที่เป็นแบบ กอๆใหญ่ๆอะนะคะ ชอบมาก สีแบบก้างๆอย่างนี้เลิฟมากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เวลาออกดอกนี่คงสะพรึงน่าดูนะคะเพื่อนๆ โรงเรือนนี้ VIP มีพัดลมด้วยนะคะ
โคตรร้อน
ตอนที่ปามาตอนนี้มันพี่บูนนี่กี่โมงละ
3 โมง
ประมาณ3 โมง แต่ถือว่าเป็นวันที่แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ไม่งั้นปลาเดินมากๆไขมันละลายพอดีนะคะ อันนี้ก็คือ มันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ใครชอบไม้กราฟ เอาไปเพื่อขยายพันธุ์นะคะ เพราะมันโตเร็ว ให้ดอกไวนะคะ ให้เมล็ดไวก็เชิญนะคะ พี่พงษ์แจ้งว่าเปิดตอนเช้า 9 โมงถึงเที่ยงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่ออีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ